สวัสดีครับทุกคน สมัยที่ผมเรียนหนังสือนะครับ ตั้งแต่ม.4 ถึงปีหนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่วิชาหนึ่งนะครับ ที่สำหรับผมเนี่ยมันยากมากๆเลย หลายๆ คนก็น่าจะเดาออกนะครับว่ามันคือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะเรื่องพวกเนี่ยแคลคูลัสตรีโกณมิติเวกเตอร์แมทริกซ์สมัยที่ผมเรียนเนี่ยผมไม่อินกับวิชาเลขเลยครับต้องจำมันต้องจำสูตรต่างๆ มากมายเนี่ยอันนี้สูตร diff นะครับต้องจำทั้งหน้าเนี้ยเอาไปสอบใช่ไหมพอมาเรียนแมทริกก็ต้องจำสูตรอีกเซตหนึ่ง บางคนอาจจะมองว่า math สวยแต่ผมมองว่าแบบเอ้ยจำอะไรเยอะแยะนะครับผมเลยเรียนแทบไม่รู้เรื่องเลย ถึงเรื่องไหนที่ผมเรียนรู้เรื่อง ผมก็ไม่รู้ว่าแบบเออเรียนไปแล้วมันจะได้เอาไปใช้เมื่อไหร่อย่างเนี้ยครับ determinant ใช่ไหมครับ AD ลบ BC เอามาลบกันแล้วได้อะไรนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะสมัยนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ตั้งใจเรียนได้เกรด C บวกมานะครับทั้ง Math 1 Math 2เลย ตอนนั้นก็ประมาณปี 2011 นะครับ forward มาที่ปี 2018 ครับ มีอยู่โปรเจกต์หนึ่งที่ผมทำนะครับ พวกคอนเซปต์คณิตศาสตร์ต่างๆ ที่เคยไม่ตั้งใจเรียนหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันได้กลับมาใช้ครับ session นี้เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์ที่จะเล่าเนี่ยไม่ใช่โปรเจกต์ที่ทำงานนะครับ เป็น side project ที่แบบทำเป็นงานอดิเรกครับ โปรเจกต์นั้นคือโปรเจกต์ชื่อ ppqr.app นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอแนะนำโปรเจกต์นี้สั้นๆนะครับ อันนี้เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่เอาไว้สร้าง QR code สำหรับรับเงินผ่านพร้อมเพย์นะครับ QR code เนี้ยก็จะสามารถเอาแอปมือถือแอป Mobile Banking เนี่ยมาสแกนโอนเงินได้ โดยแอปตัวนี้ผมออกแบบเน้นความสะดวกรวดเร็วในการใช้งานเป็นหลักครับ ตัวอย่างเช่น ผมไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วสมมติว่าผมตกลงกันว่าแบบโอเคเดี๋ยวผมออกไปก่อนแล้วหารเท่าคนละ 80 บาท ผมจะต้องสามารถเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา กรอกตัวเลข 80 แล้วก็ชู QR code ให้เพื่อนๆใช้ Mobile Banking สแกนได้ ภายในเวลาไม่เกิน 5 วินาทีครับ ต่อมาผมก็เริ่มมีเลขพร้อมเพย์หลายเลขนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมี e-wallet ของ True Money ของ K Plus อะไรต่างๆ เยอะแยะนะครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเข้าแอปธนาคารให้ถูกอัน ตอนนี้ผมก็เลยทำให้สามารถใส่เลขพร้อมเพย์ได้ 4 สล็อตนะครับ แล้วก่อนหน้านี้แอปตัวนี้ชื่อ PromptPay to me นะครับ ผมลองเอาแอปนี้ไปให้คนอื่นเล่นๆดู ปรากฏว่าอันนี้ไม่ใช่แอปนะ เป็นเว็บนะครับ พบว่าแทบไม่มีใครเลยครับที่สะกดคำว่า PromptPay ถูกต้องเป็นครั้งแรก ผมเลยเปลี่ยนชื่อเป็น ppqr.app นะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ ทีนี้ในแอปมันจะมีฟีเจอร์แปลกๆ อยู่ฟีเจอร์หนึ่งครับ มันคือพวกแอนิเมชันต่างๆ ภายในแอปครับ คือเวลากรอกจำนวนเงินเนี่ยเราต้อง gen QR code ใหม่ใช่ไหมให้มันตัวเลขมันเปลี่ยน แต่ผมไม่อยากให้ QR code มันเปลี่ยนเฉยๆอ่ะมันธรรมดาไป ผมอยากให้ QR code มันกระเด็นออกมาแบบนี้นะครับ ให้มันกระเด็นหลุดออกมาจากหน้าจอนะครับ ซึ่งผมไปงมกับมันอยู่แบบหลายวันเลยกว่าจะทำไอ้นี้ได้ แล้วไอ้คณิตศาสตร์ที่เคยไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยคือแบบมันกลับมาหมดเลยครับ แล้วผมก็ต้องมาทำความเข้าใจกับมันใหม่ก็คิดว่าถ้าเรารู้เลขมากกว่านี้ก็น่าจะทำได้เร็วขึ้นแต่สุดท้ายโอเคก็ผ่านไปได้ได้ฟีเจอร์แปลกๆพิสดารมาอันนึงถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่มีครับแต่ว่าผมก็คิดว่ามันก็ดู cool ดีนะดูแล้วมันก็สนุกตอนที่เราแก้ปัญหาแล้วพอเราผ่านเรื่องยากๆมาได้เราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นโปรแกรมเมอร์ที่แบบอัปเกรดมาอีกระดับหนึ่งได้เรียนรู้อะไร บ้างใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องการพัฒนาฟีเจอร์นี้ครับว่าถ้าอยากรู้ว่าแอนิเมชันนี้มันถูกสร้างได้ยังไงเดี๋ยว 20 นาทีเนี้ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกคอมพิวเตอร์กราฟิกว่าคอมพิวเตอร์มัน render กราฟิกยังไงเนี่ยก็อาจจะได้ลิ้มรสว่าถ้าไปสายคอมพิวเตอร์กราฟิกอาจจะเจออะไรบ้างนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเนื้อหาวันนี้จะแน่นมากๆสไลด์ผมประมาณ200หน้านะครับ รายละเอียดบางส่วนถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างน้อยก็อาจจะได้ keyword ที่แบบผ่านหัวผ่านตาผ่านหูไปนะครับแล้วเอาไปศึกษากันต่อเองได้ถ้าสนใจนะครับแล้วก็ ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบบหลายๆ creator หลายๆคนบน YouTube ที่เขามาเล่าว่าเขาทำโปรเจกต์ยังไงผมมองว่ามันแบบเป็นอะไรที่เปิดโลกมากๆก็เลยอยากจะลองทำคอนเทนต์เสนอหัวข้อแนวนี้ดูบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ใช่ว่าพอมาปี 2018 แล้วทำได้เลยนะผมก็จากเดิมเนี่ยเกรด C บวกเนี่ยก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์มาด้วยการทำนู่นทำนี่เล่นๆ ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น introduction สำหรับ talk ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวสั้นๆนะครับผมชื่อไทยนะครับตอนนี้เป็น Software Engineer อยู่ที่ EventPop อยู่ใต้บริษัท Open นะครับบริษัท Open เนี่ยทำพวก payment tech ต่างๆครับมี payment gateway หลายๆคนอาจจะรู้จักเมื่อก่อนมันเคยชื่อว่า Omise นะครับนอกจากเป็น Product Company เนี่ย Open ยังมีทีมที่เป็น Professional Service นะครับเป็นรูปผสม System Integrator กับ Consultant นะครับมีช่วยเรื่อง Digital Transformation ให้บริษัทลูกค้ารับโปรเจกต์จาก Enterprise อะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมทำงานอยู่ในทีมของ EventPop นะครับถ้าใครจัด Event ก็มาสามารถลองใช้กันได้นะครับแล้วก็ผมมี Channel YouTube นะครับถ้าชอบ session นี้ก็ไป Subscribe กันได้นะครับ Channel ชื่อ dtinth นะครับเดี๋ยวจะอยู่ในสไลด์สุดท้ายอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำตรงนี้แล้วก็โค้ดแบบไลฟ์บน Facebook ก็จะเห็นว่าผมมันไลฟ์2 part กินเวลาไปเกือบ4ชั่วโมง3ชั่วโมงกว่าๆแล้วอันนี้ก็คือยังไม่หมดนะมีหลายส่วนที่ผมต้องไปงมต่อเองอีกนะครับก็วันนี้จะเอามาไลฟ์ เอาที่เคยไลฟ์เนี่ยที่แบบด้นสดมากๆเนี่ยเอามาเรียบเรียงให้เห็นภาพง่ายขึ้นครับฉะนั้นจบช่วงขายของเดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เดิมทีเนี่ยตัวแอปสร้าง QR code ได้อยู่แล้วครับแต่เวลาเปลี่ยน QR code เนี่ยมันก็ re-render เฉยๆใช่ไหมคราวนี้ถ้าเราอยากจะใส่แอนิเมชันเข้าไปเราทำยังไงนะให้มันเป็นแอนิเมชันได้แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำคือผมไม่อยากให้มันกระทบโค้ดเดิมเยอะจนเกินไป ต้องทำยังไงผมเลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวผมแยกเป็น2 layer แล้วกัน layer แรกเนี่ยคือของเดิมแสดง QR code แบบเดิมแต่เวลาที่ตัวเลขเปลี่ยนแล้วเรา คำนวณ QR code ใหม่เนี่ยให้เราเทียบทีละพิกเซลว่ามีพิกเซลไหนเปลี่ยน ถ้าพิกเซลเปลี่ยนเนี่ยให้เอามาสร้างเป็น sprite สร้างเป็นชิ้นส่วนเนี่ยแล้วก็วางไว้อีก layer หนึ่งพอเอา2 layer มาซ้อนกันก็จะได้เป็นแอนิเมชันที่เราต้องการครับ เดี๋ยววันนี้เราจะโฟกัสกับ layer effect เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแบบช้าๆอีกรอบหนึ่งนี่ ไอ้ที่มีกรอบเขียวๆเนี่ยเป็น layer effect นะครับ โอเค ดังนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ คือเราต้อง render ไอ้เนี่ยไอ้หนึ่งชิ้นให้มันรอดก่อน ก่อนจะไป render ทั้งหมดนะครับ ก็มาละปัญหาแรก render particle 1 ชิ้นทำยังไงครับ โดยมี performance requirement นะครับว่าต้องเล็กและเร็ว หนึ่งมันต้องไม่ทำให้แอปใหญ่จนเกินไป ไม่งั้นมันจะโหลดช้า พอแอปโหลดช้า มันก็ขัดวัตถุประสงค์ใช่ไหม5 วินาที อย่างที่ 2 คือมันต้องเร็วนะครับ ไม่ว่าเราจะมี QR code มีกี่ชิ้นเนี่ย มันต้อง render ได้แบบ 60 เฟรมตลอดเวลานะครับ เพราะไม่งั้น มันอาจจะดูดแบตนะครับแล้วก็มันอาจจะดูไม่ค่อย smooth นะครับ ซึ่งพอพูดถึงเอฟเฟกต์สามมิติเนี่ย เราก็อาจจะนึกถึง Three.js เป็นอย่างแรกเนาะ ซึ่งผมเคยลองไปใช้ดู มันก็ใช้ง่ายเนาะ เอา Object ไปวางไว้ใน scene ใส่แคมราใส่แสงใส่สี แล้วก็สั่งให้มัน render จบได้ฉากที่สวยงามออกมา แต่ปัญหาคือ Library มันค่อนข้างใหญ่ครับ ตัวแอป PPQR ตอนนี้ ขนาดมันประมาณ 52 กิโลไบต์ แต่ถ้าเราเอา Three.js มาใส่ด้วยนะแอปจะใหญ่ขึ้น 4 เท่า ก็เลยรับไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องตัด choice นี้ทิ้งไป แล้วก็คิดว่าโอเค ไหนๆ เราจะต้องคุมจำขนาดของโค้ดแล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้อง implement มันโดยไม่ใช้ library เราจะได้คุมขนาดของโค้ดได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็มี 2 ทางเลือกครับ คือใช้ Canvas กับ WebGL นะครับ ผมลองไปดู ผมไม่เคยใช้ WebGL นะ ผมก็ไปศึกษาดูว่า WebGL ใช้ยังไง มันจะมีเว็บชื่อ WebGL Fundamental นะครับ ถ้าคลิกเข้าไปที่ลิงก์แรกเนี่ย ลิงก์ Fundamentals เนี่ย มันจะมีตัวอย่างโค้ดให้ดูว่า render สามเหลี่ยมหนึ่งชิ้นทำยังไงนะครับผมลอง implement เป็น Canvas ก็แบบนี้ครับ ก็กำหนดสี แล้วก็เริ่มวาดลากเป็นรูป แล้วก็สั่งให้มันระบายนะแต่พอเป็น WebGL ครับโห เจอโค้ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คล้ายๆภาษา C แล้วก็มีอะไร shader compile ต้อง compile shader ใส่ buffer bind buffer clear ตั้งค่าโปรแกรมใส่ vertex attribute array ผมเห็นปุ๊บผมกลัวเลย ผมก็เลย โอเค ผมใช้ Canvas ก่อนแล้วกัน ข้อเสียของ Canvas คือทุกอย่างจะทำงานบน CPU หมดนะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ความสามารถของ GPU ได้ แต่ผมคิดว่าโอเค อย่างน้อยเราทำแบบง่ายๆไปก่อน ถ้ามันเร็วพอก็ดีแล้ว ถ้าเร็วไม่พอค่อยไปศึกษาเพิ่มนะครับ ก็ สรุปว่าไป Canvas ทีนี้ Canvas ใช้ยังไงนะครับ Canvas มันจะเหมือนว่าเป็น API บนเว็บที่เอาไว้วาดรูป 2 มิติได้นะครับ เหมือนเรามีกระดาษเปล่าอยู่แผ่นหนึ่งสามารถกำหนดความกว้างความสูงได้ อย่างเช่นเคสเนี้ยกว้าง 500 สูง 500 แล้วเราก็จะมีระบบพิกัดนะครับ ได้แกน x แกน y มานะครับ แล้วมันจะมีจุดกำเนิดนะครับ หรือจุด origin จุด00จะอยู่มุมบนซ้ายของภาพ ส่วนจุดขวาล่างครับก็จะขึ้นอยู่กับขนาดนะนี่ก็ขวาล่างก็จะเป็นจุด 500 500 นะครับ คราวนี้เวลาเราวาดรูปนะครับ ก็เราก็สั่ง begin path แล้วเราก็สั่ง move to move to เหมือนเอาปากกามาจิ้มที่จุดที่เรากำหนด จุดนั้นก็คือเริ่มจาก origin เลื่อนไปด้านขวา 145 แล้วก็ลงมา 305 นะครับ มันก็จะเป็นการจิ้มปากกาตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้ว line to มันก็เหมือนเป็นการลากเส้น ก็ลากให้ครบ 4 อัน แล้วก็สั่ง close path เหมือนเป็นการลากเส้นกลับมาที่จุดเริ่มต้น ทีนี้เรายังไม่เห็นรูปเนาะ เพราะเรายังไม่ได้สั่งให้มันวาดหรือระบายสี ถ้าเราก็ต้องกำหนดสีแล้วก็สั่ง fill fill ก็คือระบายสีนะครับ หรือจะสั่งให้มัน เป็น stroke ก็ได้ ก็จะเป็นการลากเส้น หรือจะระบายสีเป็น gradient ก็ได้ แต่สำหรับโจทย์ในวันนี้เนี่ยเราระบายสีขาวก็พอนะครับ คราวนี้เราอาจจะมองสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยเหมือนเป็นพิกัด 4 อันแทนมุม 4 มุมที่ได้เป็นภาพวาดของเรานะครับ เราก็สามารถเอา array พวกนี้มาซ้อนเป็น array อีกทีหนึ่งแล้วก็เขียนฟังก์ชันเอาไว้ loop เพื่อวาดภาพนี้นะครับ ปัญหานะครับคือไอ้สี่เหลี่ยมที่เห็นอยู่เนี่ยเดิมมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ เดิมมันอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะทำยังไงให้มันดูเหมือนว่ามันกระเด็นออกมาตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมมาพบเจอปัญหาอย่างแรกคือเอฟเฟกที่เราจะทำมันเป็นเอฟเฟก3มิตินี่หว่า แต่ว่า Canvas เรามันมีแค่ 2 มิติ แก้ยังไงดีครับ วิธีแก้แน่นอนครับ เราจะ render ภาพ 3 มิติโดยใช้ Canvas 2 มิติ บางคนอาจจะเคยเรียนกันในวิชาศิลปะหรือวิชา drawing นะครับ ก็เป็นการวาดแบบ perspective เนาะก็ จะได้มา implement กันนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมก็ต้องเผื่อใจไว้ว่าเผื่อผมทำไม่ได้ ก็เดี๋ยวลองทำแอนิเมชันแบบง่ายๆดูก่อนแล้วกัน ผมก็ลองทำดู ครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ bug ต้องกำหนดเป็น width height นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้แอนิเมชันแบบสลายไปแบบดีดนิ้วแล้วก็สลาย เสร็จแล้วโอเค แล้วเราค่อยมาอัปเกรดทีหลัง กลับมาที่โจทย์ของเรานะครับ ผมไปลองศึกษามาว่าเวลาวาดรูปสามมิติเขาทำกันยังไงนะ ผมก็พบว่า convention มันต่างจากการวาดรูป 2 มิติครับ รูป 2 มิติเนี่ยปกตินะจุด00จะอยู่บนซ้ายแกน y ชี้ลงนะ พอมาเป็นโลก 3 มิติเนี่ยกลายเป็นว่า 00 มันมาอยู่ตรงกลางส่วนแกน y ชี้ขึ้นนะครับ แล้วจริงๆเขาก็ยังไม่ได้ถกบางคนก็บอกว่าที่ชี้ขึ้นคือแกน z นะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นแกน y แล้วกัน แกน y ชี้ขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะต้องทำให้ผมเปลี่ยนตัวเลขคำนวณตัวเลข math ตัวเลขไปมานิดหน่อย แต่มันทำให้การคำนวณอะไรต่างๆ ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โลก 3 มิตินะครับ ฉะนั้นนอกจากความกว้างความสูงเนี่ยเราจะมีความลึกด้วย เดี๋ยวขออธิบายรูปนี้ก่อนนะครับไอ้จุดแหลมๆที่เห็นอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเปรียบเสมือนตาของเรานะครับที่มองไปยังแผ่นภาพวาดนะครับแผ่นภาพวาดเราเรียกว่า drawing surface จากเดิมที่มี 2 แกนนะครับแกน x แกน y เราจะมีแกน z โผล่ขึ้นมาครับซึ่งจุดต่างๆที่อยู่ใน drawing surface เนี้ยแกน z จะมีค่าเป็น0หมดนะครับ จุด origin เราก็จะมีตัวเลข0เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งกลายเป็นจุด000เนาะเพราะมันมี3มิติแล้ว แล้วก็อยู่ที่กึ่งกลางของภาพวาดนะครับ แล้วนอกจากนี้เราสามารถกำหนดระยะห่างของสายตาได้ด้วย อย่างอันเนี้ยผมกำหนดว่าให้ตาของเราเนี่ยมองห่างจากภาพวาด500หน่วยฉะนั้นพิกัดของตาก็จะเป็น0 0 500ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะย้อนเอฟเฟกต์นี้กลับไปยังจุดเริ่มต้นก่อนนะครับกลับมาที่ เดิมเนี่ยไอชิ้นส่วนเนี่ยมันคือสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสวางไว้ที่กลางภาพวาดนะครับ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมต้องย้ายมันออกมาตรงนี้แล้วก็ทำให้มันกระเด็นออกมาเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะว่ากระเด็นยังไงสมมติว่ามันกระเด็นออกมาตรงนี้แล้วแล้วกัน ผมต้องหาวิธีวาด ว่าจะต้องวาดยังไงให้มันดูเหมือนว่ามันกระเด็นออกมา ประมาณนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามามองอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับเปลี่ยนเป็นมุมมองด้านข้างนะครับอันนี้เราจะเห็นแค่แกน y กับแกน z นะแกน x จะหายไป แล้วอยากจะให้โฟกัสที่ ปลายแหลมๆด้านล่างของไอ้ชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมอันเนี้ยนะครับ สมมุติว่ามันมี พิกัด x y z ตามนี้นะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราสามารถลากเส้นจากสายตาของเราผ่านไอ้จุดนั้นนะแล้วก็มาดูคำนวณว่ามันจะมาตกกระทบตรงไหนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องแก้ปัญหานี้ดูว่าถ้าตำแหน่งสายตาที่ อะไรนะ0 0 500เนี่ยผ่านจุดนั้น มาตกกระทบตรงนี้ จะเป็นพิกัดอะไรเรารู้แค่แกน z เป็น0เพราะว่ามันอยู่บนภาพวาดเนาะ โอเคซึ่งพอเจอโจทย์แบบนี้เราสามารถโมเดลมันเป็นโจทย์ สมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายครับอันนี้คือน่าจะเป็น math ม.3 มั้ง เราต้องหาว่าสามเหลี่ยมอันใหญ่เนี่ยสูงเท่าไหร่เนาะก็เริ่มเลยครับก็เอาค่าที่เรารู้มาบวกลบกันเราก็จะได้ความสูงความกว้างของสามเหลี่ยมใหญ่และสามเหลี่ยมเล็ก ความสูงก็ทำแบบเดียวกัน เราก็จะได้โจทย์สามเหลี่ยมคล้ายหน้าตาแบบนี้เราก็เอามาทำบัญญัติไตรยางนะแล้วก็ได้ความสูงของสามเหลี่ยมอันใหญ่ แล้วเราก็จะได้ค่า y ตรงนี้นะครับ ส่วนแกน x ก็ทำแบบเดียวกันครับก็จะได้เลขอีกเลขหนึ่งทีนี้สี่เหลี่ยมของเรามันมี4มุมเนาะเราก็ทำทั้ง4อันเลย แล้วทำแกน x ด้วยเราก็จะรู้แล้วว่า เราก็จะหาจุดตกกระทบของแต่ละมุมได้ แล้วก็เท่านี้เราก็สามารถคำนวณได้แล้วครับว่า ถ้าสี่เหลี่ยมของเรามันกระเด็นออกมาเนี่ยมันจะมาโผล่ตรงไหนนะครับ เราจะต้องวาดภาพมันยังไงนะครับ โอเค กระบวนการนี้นะครับเรียกว่าเป็นการทำ perspective projection นะครับฟังดูอาจจะเหมือนเป็นเทคนิคที่ advanced มากๆ แต่จริงๆนะครับมันคือการเอาเรื่องอัตราส่วนหรือเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับ โอเค ตอนนี้เราวาดภาพ 3 มิติด้วย Canvas 2D ได้ละ ต่อมาเราก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องการ เอา สี่เหลี่ยมไปวางไว้เนาะ แล้วก็ โอเคครับ เริ่มจากสี่เหลี่ยม เราจะเอาวางมันไว้ตรงกลางรูปภาพทำยังไงนะครับ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราสามารถมองเหมือนกำหนดจุด 4 จุดนะครับ แทนมุมแต่ละมุมเนาะ แต่ละจุดเนี่ยเราเรียกว่าเป็น vertex นะครับ แล้วสำหรับตัวอย่างเนี้ยสี่เหลี่ยมมันจะสูง 50คูณ50 จุดบนซ้ายเนี่ยก็จะมีพิกัดตามนี้นะครับ ซึ่งจุดต่างๆในภาพของเรานะ ส่วนมากเราก็จะใช้เวกเตอร์จากจุด origin ส่วนมากก็คือจุดต่างๆเราจะแทนด้วยเวกเตอร์นะครับ หน้าตาแบบนี้ คราวนี้เราก็ทำให้ครบทั้ง 4 จุดนะครับเราก็จะได้สี่เหลี่ยมมา 1 อัน คราวนี้เราอยากจะย้ายสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นไปทำยังไงนะครับ เราก็ สร้าง translation vector ครับ หรือเวกเตอร์การเลื่อน เราสามารถเอาหางของเวกเตอร์นี้ไปต่อหัวของจุดแต่ละจุดได้นะครับ มันก็จะทำให้สี่เหลี่ยมเลื่อนขึ้นไปแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเราแก้ 2 ข้อข้างบนได้แล้ว เหลือแค่ทำให้มันกระโดดออกมานะครับ คราวนี้เราจะทำยังไงดีให้สี่เหลี่ยมนี้มันกระโดดออกมานะครับ มันมี 2 ปัญหาย่อยครับ ซึ่ง อย่างที่บอกเราก็จะแก้ทีละปัญหาย่อยนะ ประกอบไปด้วย 1 การเลื่อนหรือการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือการเลื่อนเนี่ยก็คือเหมือนมันแค่วิ่งออกมาแบบนี้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการหมุนนะครับ การหมุนจะหน้าตาแบบนี้ก็คือมันหมุนอยู่กับที่ เสร็จแล้วพอเราเอาสองอย่างนี้มา combine กัน มันก็จะ ออกมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาทีละอย่างกันนะครับ เริ่มจากการกระโดดก่อนครับ สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องคำนวณเวกเตอร์ว่าณเวลา t เนี่ยจะต้องเลื่อนสี่เหลี่ยมนี้มาเท่าไหร่นะครับ ก็คือ สมมุติเวลาผ่านไป t วินาทีเนาะจะไอ้เวกเตอร์สีเหลืองเนี่ยมันจะต้องมีขนาดเท่าไหร่ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมองจากอีกมุมหนึ่งนะ มองมุมข้างบนจะเห็นว่ามันเป็นเส้นตรงเลย แน่นอนครับมันคือการเคลื่อนที่แนวตรงนะ s เท่ากับ vt นะครับ ก็จะเห็นว่าวิชาฟิสิกส์ก็เข้ามานะครับ ถ้ามองมุมข้างๆครับจะเห็นว่าแกน y เนี่ยมันเคลื่อนที่ขึ้นแล้วก็หยุดแล้วก็ลงมา มันก็คือการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับภายในเท่ากับ ut ลบ1ส่วน2 gt กำลัง2สูตรฟิสิกส์แบบมาเต็มครับพอเอามารวมกันก็จะได้เป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ ส่วนการหมุนเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องที่ผมแทบไม่เข้าใจเลย แต่ว่าก็จะพยายามอธิบายแล้วกัน คือสำหรับการหมุนรูปเนี่ยเราต้องกำหนด 2 อย่างครับ 1 ต้องกำหนดแกน 2 ต้องกำหนดองศา ซึ่งการหมุนจะต่างจากการเลื่อนนิดนึง คือการเลื่อนเนี่ยทุกจุดจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน แต่การหมุนเนี่ยจะไปคนละทิศคนละทางเนาะ แต่สุดท้ายมันก็จะดูเหมือนกันหมุนแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยเป็น 2 มิติเนาะถ้าเป็น 3 มิติทำไงครับ อันนี้ คือถ้าเป็น 2 มิติเนี่ย แกนมันจะเป็นจุด แต่ว่าถ้าเป็น 3 มิติแกนมันจะเป็นเวกเตอร์ ผมแทนที่เวกเตอร์ด้วยไม้เสียบลูกชิ้นอันนี้แล้วกันนะครับ วิธีการหมุน รอบแกน x เนี่ยก็คือเราให้ไม้เนี่ยชี้ไปตามแกน x แล้วเราก็หมุนแกน y ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหมุนรอบแกน z ก็จะประมาณนี้นะครับ นอกจาก x y z เนี่ยเราสามารถหมุนรอบแกนอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นเนี้ย ผมเอาเวกเตอร์อันเนี้ยเสียบ ชิ้นสี่เหลี่ยมเข้าไปแล้วก็หมุน มันก็จะได้ตามรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะ implement ยังไงครับ ผมก็ต้องไป search Google ดูว่าจะ rotate vector รอบแกน 3 มิติทำยังไง ผมก็ไปเจอหน้าเว็บนี้ครับ ซึ่ง มีสูตรการหมุนให้ครับ ยาว 5 บรรทัด อันนี้ผมเอามาเขียนใหม่ให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ สรุปสั้นๆด้านขวาเนี่ยคือจุดที่เราต้องการจะ rotate ตรงกลางเนี่ยคือ rotation matrix นะครับ rotation matrix เนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้เนาะก็คือเอามาจากเว็บนั้นแหละ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็คือจุดที่เราจะต้องใช้เนาะซึ่ง ผมอย่างที่บอกผมไม่เข้าใจเลยเมื่อวานนี้ผมไปซ้อม talk ก็มีคนมาถามว่า เออ รู้จัก quaternion matrix ไหมผมก็แบบไม่รู้จักครับ คือถ้าผมจะทำให้ดีขึ้นเนี่ย ผมก็อาจจะต้องไปปูพื้นคณิตศาสตร์ใหม่ แล้วทำความเข้าใจว่าก้อน matrix ตรงกลางเนี่ยมันโผล่มายังไงเนาะแต่วันนั้นยังไม่มาถึงครับ วันนั้นผมก็เลยเอาโค้ด เอาสูตรเนี้ยไปเข้าไปทำเป็นโค้ดแล้วมันก็ใช้ได้ ก็ด้วยพลังของคณิตศาสตร์นะครับ ก็ทำให้มันกระเด็นออกมาแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเราแก้ได้ทั้ง 4 ข้อแล้วนะครับ เราสร้างชิ้นส่วน QR 1 ชิ้นได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็คือเอา solution ย่อยๆ มารวมกันเพื่อแก้ปัญหานะครับ ก็เทียบดูทีละพิกเซลนะครับ ถ้าสีมันเปลี่ยนไปก็ให้สร้าง sprite 1ตัวแต่ละ sprite แต่ละตัวเนี่ยเราก็จะมีการกำหนด ตำแหน่ง มีการ random ความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการหมุนสีต่างๆ อะไรพวกนี้ เราก็เอาทุกอย่างที่ผม present ไปเมื่อกี้เอามาเข้าเป็นสูตรในฟังก์ชัน draw พอเอามาประกอบกันก็ได้ QR code แล้ว แต่ก็จะเห็นว่ามันกระตุกครับบางทีมันค้างไปเลยด้วย บนมือถือยิ่งกระตุกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราใช้ Canvas วาดรูปเนี่ย CPU เนี่ยมันจะต้อง loop ชิ้นส่วนทีละชิ้นนะครับ เพื่อวาดทีละอันทีละพิกเซลเนาะซึ่ง CPU เนี่ยจะทำงานหนักมาก ผมก็เลยไม่ได้เปิดฟีเจอร์นี้ให้ทุกคนใช้จริง เพราะว่าถ้าเปิดให้ทุกคนใช้จริงเนี่ยมันจะกลายเป็นแอปดูดแบตแทนนะครับ ผมก็เลยต้องมา re-implement ด้วย WebGL แต่พอผมมา implement WebGL เนี่ยผมก็พบว่าดีแล้วที่ implement ด้วย Canvas ไปก่อนหน้านี้เนาะพอมาใช้ WebGL ตรงๆ โดยไม่ใช้ library เพิ่มเนี่ยผมพบว่าไอ้การคำนวณคณิตศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรเลยครับ WebGL เนี่ยมันช่วยแค่ให้มันคำนวณหลายๆ ข้อมูลพร้อมกันได้เฉยๆสุดท้ายผมต้องมา implement สูตรคำนวณทั้งหมดอยู่ดี แถมต้องไปฝึกเขียนภาษาใหม่ด้วยเดิมมี JavaScript ใช่ไหมต้องเขียนอีกภาษาหนึ่งชื่อ GLSL เป็นภาษาที่คล้ายๆภาษา C compile run บน GPU ได้นะครับ แล้วภาษา GLSL เนี่ยช่วยเรื่องการคำนวณ matrix กับ vector ได้ด้วย คือ JavaScript เราก็ต้องแจกแจงค่าทีละค่านะ GLSL มี type สำหรับ matrix แล้วก็ vector ก็เอามาคูณกันได้เลยครับ นอกจากนี้มันช่วยเรื่องการวาดรูปหลาย ๆ พิกเซลพร้อมๆกันนะครับ แต่ความสามารถมันก็basic มากครับ แค่สี่เหลี่ยมมันยังวาดไม่ได้เลย ไอ้สี่เหลี่ยมที่เห็นอยู่เนี่ยประกอบด้วยสามเหลี่ยม 2 อันมาประกบกันนะครับ WebGL มันถึงจะวาดได้ แล้วจากเดิมข้อมูลของเราที่เก็บอยู่ในแรมใน แล้วก็ใช้ CPU ประมวลผลนะ เราต้อง process ให้มันกลายเป็น buffer นะครับ ซึ่ง แล้วเราก็อัปโหลดขึ้นไปบน GPU เราก็อัปโหลดโปรแกรม GLSL ขึ้นไปให้ GPU มันทำงานเนาะ โดยแต่ละทุกๆสามบรรทัดเนี่ยจะแทนสามเหลี่ยม 1 ชิ้นนะครับ แล้วแต่ละ buffer แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่ต่างกันไปนะครับ อย่าง 2 อันแรกเนี่ยไว้กำหนดสี แล้วก็ 2 อันหลังเนี่ยเอาไว้ทำให้มันหมุน อันนี้ทำให้มันออกมา แล้วก็อันนี้ทำให้มันกระเด็น อะไรประมาณนี้นะครับ พอเราสั่ง draw เนี่ย สั่ง draw element เนี่ย ตัว GPU มันจะวาดทั้งหมด พรวดเดียวเลยทำให้ได้แอนิเมชันที่แบบ smooth และเร็วมากนะครับ ก็เอาไปว่าหวังว่าจะได้คำตอบกันไปแล้วนะครับ ว่าเรียนเลขแล้วมันได้เอาไปใช้ทำอะไรนะครับโค้ดทุกอย่างผมจะโพสต์ไว้ผมจะลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ รวมถึงพวก visualization ต่างๆ ที่เห็นในสไลด์เนี้ยมี source code ทั้งหมดนะครับ ก็ไปดูกันได้ก่อนจะไปนะครับมีอีกหนึ่งอย่างคือผมมาจากกลุ่มชื่อ Creators Garden นะครับ ก็จัดงานอีเวนต์ต่างๆ ที่เป็นแนว tech นะครับ งานน่าจะเป็นงานฟรีทุกงานนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมีplan อยู่ว่าจะจัดงานชื่อ Creative Coding Meetup นะครับสำหรับคนที่สนใจแบบวาดรูปด้วยโค้ดหรือสร้างภาพศิลปะหรืออะไรต่างๆด้วยโค้ดนะครับ ถ้าชอบแนวนี้เนี่ยก็ติดตามกันไว้นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะจัดวันไหนโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ